ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกครั้งครับกับช่องเกษตรทุนน้อยนะครับ มื้อนี้ก็พามาตามเบิ่งครับ หลังจากที่เฮาแต่งต้นมันนะครับ ให้เหลือต้นละหนึ่งกิ่งนะครับ หรือหนึ่งต้นนะครับ ผมบ่เอาไว้หลายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เหลือตอละหนึ่งต้นครับ แล้วมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ การปลูกพืชตัวอื่นผสมผสานลงไปนะครับ นี่ครับ ของผมเป็นบักโม่นะครับ บักโม่กับบักแตงกำลังติดหน่วยครับ นี่ครับ กำลังงามครับบักโม่ หน่วยบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซีเรียสครับ เฮาถือว่าเฮาปลูกกินผสมผสานไปเนาะครับ เพราะว่าคิดว่าตัวจักหน่อยก็สิใหญ่กว่านี้อยู่เนาะครับเนาะ <laughs> นะครับ มื้อนี้แม่ก็ลงมาเก็บบักแตงครับ ปลูกไว้พอได้กินจังซี่แหละครับ เนาะ นี่ครับ เฮาปลูกผสมผสานไว้เนาะครับ นี่นะครับ บักโม่น้อยเฮาก็กำลังติดหน่วยครับ เป็นหน่วยน้อยๆ หลายนะครับ นี่ครับ เป็นหน่วยน้อยๆ อยู่นะครับ บักโม่นะครับ เขาบ่ทันได้ใหญ่นะครับ นี่ครับ แตงโมกำลังติดหน่วยนะครับ เนี่ย นี่ครับ กำลังติดหน่วยดีครับ กำลังหน่วยส่ำกำปั้น ส่ำหน่วยไข่นะครับ บักแตงก็ส่ำจอมก้อยเนี่ยนะครับ บักแตง นี่ครับ ผมก็ปลูกไว้ห้าร่องครับ นะ ผสมกับมัน นี่ครับ มันก็พวมใหญ่ครับ นี่ครับ บักแตงก็กำลังติดหน่วยนะครับ นี่ครับผม ครับ เนี่ยครับ การที่เราปลูกผสมผสานเข้าไปก็พอได้กินครับ นี่แตงโมก็กำลังติดหน่วยนะครับ ผสมไปในร่องมันเฮานะครับ เพราะว่าเฮาปลูกหมุนเวียนในนาเขานะครับ จั่งอยู่นาผมนี่ก็มีบาดาลเนาะครับเนาะ ถือว่าน้ำก็บ่ได้ขาดปานนั้นเนาะ เฮาก็สูบน้ำใส่กับมันก็ส่ำเฮาสูบน้ำใส่บักโม่บักแตงคือกันเนาะครับ เนี่ยเขาให้ผลผลิตเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับ นะครับ ตามแนวเกษตร บ่ว่าสิเป็นทฤษฎีใหม่หรือเกษตรพอเพียงนะครับ เฮาก็ปลูกพืชหมุนเวียนแหน่ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับเนาะ ซี้แหละครับ หลังจากเฮ็ดนา เฮาก็เอามันสำปะหลังมาลงนะครับ ผมก็แซมข้าวโพดเบิดไปแล้วครับ นะครับ ปกติผมปลูกข้าวโพดเต็มนี่นะครับ ข้าวโพดเบิดไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือแต่บักโม่กับบักแตงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่เว้าหลายยายห่างครับ เรื่องมันสำปะหลัง ก็พามาเบิ่งนี่ครับ ลักษณะขนาดใบ ถือว่าสมบูรณ์ครับผม เนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นการทดลองไว้สำหรับปีหน้าครับ การย่นระยะค่าเฉลี่ยความห่างของต้นครับ แต่ปลูกในระยะความห่างเท่าเดิม ฟังดูงงบ่ครับ งง ผมก็งงเลย คนเว้าเนาะครับเนาะ คือจั่งซี้ครับ จั่งผมปลูกนะครับ นี่ลักษณะของผมปลูกนะครับ คือระหว่างสองต้นนี้นะครับ ห่างกัน 40 เซนนะครับ ศูนย์กลางจากต้นนี้มาหาต้นนี้เมตร 20 ครับ นะครับ ค่าเฉลี่ยของผมแล้วเนี่ย ส่ำผมปลูกมันสำปะหลังในความห่าง 60 เซนนะครับ แต่ว่าศูนย์กลางตัวนี้เมตร 20 นะครับ เพราะว่าผมเสียบคู่นะครับ นะครับ เท่ากับผมปลูกมันสำปะหลังห่างในความห่าง 60 เซนเท่านั้นเอง ค่าเฉลี่ยนะครับเนาะ และปีหน้าที่เห็นผมจุ่มไว้จั่งซั้นครับ ผมสิลดนะครับ ค่าเฉลี่ยความห่างของต้น ให้เหลือ 30 เซนครับ แต่ว่าให้เหลือพื้นที่ห่างระหว่างกลุ่มเถอะ ระหว่างที่เฮาปลูกเมตรหนึ่งคือเก่าครับ เพราะแสงนะครับ เขาสิได้ส่องทะลุถึงโคนต้นโคนเหง้าทุกต้นครับผม มันเฮาสิได้เจริญเติบโตดีเนาะ ครับ บักแตงครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ เฮาสาวไปเรื่องกระท่อมเฮาครับ ตัวหลักๆ นะครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งการแก้ไขปัญหา เวลาพืชกระท่อมเฮาเปลือกแตก หรือเป็นบาดเป็นแผลนะครับ ว่าเฮาแก้ไขจั่งใดนะครับ ถ้าเขาตีสะเก็ดบาด สะเก็ดแผลของเขาออกบ่ได้นะครับ สิเกิดอิหยังขึ้น โอ้ ก็กำลังแต่งครับ ส่วนเพาะเมล็ดนะครับ หลังจากที่โดนหนอนนะครับ เจาะกินยอดกินใบไปนะครับ ผมก็กำลังแต่ง กำลังพักฟื้นเขานะครับ เขาก็เพิ่งหลุดออกจากหน้าหนาวเนาะ กำลังให้กิ่งให้ง่าให้ใบครับ สวยครับเนาะ เดือน 3 ออกใหม่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่าลืมเอาฝุ่นเอาปุ๋ยลงไฮ่ลงนาครับ นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานะครับ เฮาจำบ่เคยลืม ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีเฮาบอกเฮาไว้เนาะครับเนาะ คำโบราณเก่าๆ วิถีเก่าๆ เนาะ เดือน 3 ออกใหม่ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยลงไฮ่ลงนานะครับ คำว่าเดือน 3 ออกใหม่เนี่ย คือกันเลยครับ นี่จั่งซี้ครับ ต้นไม้เขาออกจากหน้าหนาวครับ และก็ถืกฝนนะครับ ฝนบ่ต้องแฮงครับ ส่ำเหี่ยวแมงอีบ้านเฮาละ เฮาเอิ้นกันเนาะ ฝนฮ่ำดอกบักม่วง ต้นไม้เขาก็สิพร้อมสิให้กิ่งให้ง่าเฮาตามฤดูกาล เฮามาร่วมกับวิทยาการสมัยใหม่เข้าไป เพิ่มปุ๋ยบำรุงน้ำ เขาก็สิซัดขึ้นให้เฮาอย่างเต็มที่ จั่งซี้ล่ะครับ หลังแต่งไปมื้อหนึ่งสองมื้อ ผลที่เห็นครับ นี่ครับ ครับ กำลังสวยเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮามาว่ากันถึง การที่ต้นกระท่อมนะครับ เป็นแผลแบบนี้ครับ ผู้ใดเจอปัญหาแบบนี้กับผมบ้าง นี่ครับผม พอเขาเป็นแบบนี้นะครับ กิ่งเขาเนี่ยครับ มีปัญหาทันทีนะครับ สิเหลืองเขาเหลืองเขานะครับ กิ่งเขา แล้วสุดท้ายก็แคระแกร็น แล้วก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา ส่งยอดใหม่ขึ้นไป คันเฮาบ่รักษากิ่งนี้ หรือบ่เอาออกนะครับ กะสิแคระแกร็นไปนำกันนะครับ เป็นหยังผมคือบ่แต่งนะครับ ผมรอ <laughs> ภาพจั่งซี้แหละครับ เพื่อสิได้ถ่ายลงนะครับ ให้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ยังบ่รู้ หรือผู้ที่ฮู้แล้วก็ดีครับ เนาะ ได้เสริมเพิ่มเติมข้อมูล ให้ผู้ที่เพิ่นปลูกทีหลังได้ฮู้นะครับ นะครับ วิธีแต่งนะครับ ครับ บ่ยากครับ นี่ครับ จิ้ม แล้วก็แคะออกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แผลทางในเขาดีแล้ว แค่เขาตีสะเก็ดเปลือกนี่ออกบ่ได้นะครับ โทษนะครับ มือสั่นไปหน่อย เขาตีสะเก็ดนี่ออกบ่ได้นะครับ น้ำเลี้ยงน้ำหยังก็ขึ้นไปยาก มีปัญหานะครับ เฮาก็แคะออก นี่นะครับ โทษนะครับ มือเดียวลำบากแน่นะครับ ถือกล้องพร้อม นั่นครับ นะครับ เนี่ย เฮาแคะออกสิครับ แล้วแผลเขาสิดีสมานขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ย แคะมัน โอ้ นะครับ แผลเขาสิดีขึ้นมาจากทางในแบบนี้ เห็นไหมครับ อย่าปล่อยเขาลุกลามกินเข้าไปจนถึงเนื้อไม้นะครับ มันสิเกิดปัญหา ผมสิไปเบิ่ง พาไปเบิ่งต้นที่ผมเฮ็ดแล้วครับ ว่าเขาดีขึ้นบ่ นี่ครับ ผมพามาเบิ่งต้นที่มันดีแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเขาตีสะเก็ดแผลเขาออกได้ เนื้อดีเขาจะอ้นขึ้นมานะครับ ปากแผลเขาสิบ่วิ่งเข้ามาหากันนะครับ นี่เขาจะอ้นเข้ามาจังซี่ ถ้าเขาตีสะเก็ดออกบ่ได้เนี่ย เปลือกเขานะครับ ระบบน้ำเลี้ยงเขาสิมีปัญหาทันทีนะครับ เฮาก็ต้องซอยเขาจากการแคะออก นี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่ผมแก้ไปแล้ว เนี่ยครับ แผลเขาสิดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ เฮาแกะออกแล้ว เบิ่งได้ว่าเขาดีขึ้นพร้อมนะครับ แผลเขาเริ่มแห้งเริ่มดำนะครับ แล้วเขาสิค่อยๆ อ้นขึ้นมาครับ นี่จังซี่ครับ เขาสิค่อยๆ อ้นขึ้นมา แล้วก็เบิ่งที่กิ่งที่ง่าเขาครับ ลักษณะเขาสิแคระแกร็น ผิวสีของต้นกระท่อมสิเหลืองเข้าเหลืองเข้านะครับ ในต้นอายุประมาณส่ำนี้ กิ่งส่ำนี้ เขาสิมีสีเหลืองเหลืองเหลืองเข้านะ นี่เขาเริ่มเข้มขึ้นแล้วครับ เริ่มเข้มเริ่มดำขึ้น และที่สำคัญ เขาให้ยอดเหมือนกิ่งอื่นปกติแล้วนะครับ นี่แสดงว่าเขาส่งถ่ายน้ำเลี้ยงขึ้นไป แทบสิเป็นปกติแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ การแก้ปัญหานะครับ ถ้าเฮาฮู้นะครับ ต้นไม้เฮาก็ปลอดภัยนะครับเนาะ ก็สิได้ใหญ่ทันกันทุกต้นครับ ครับ ผมก็กำลังแต่งนะครับ เอายอดนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมสิพาเปลี่ยนถ่ายยอดนะครับ เปลี่ยนถ่ายแบบใดวะติครับ เมื่อเฮาเจอประสบปัญหาหนอนเจาะใบ ห่อใบ และกินยอด แล้วเขาแตกสองข้างแบบนี้นะครับ ในกิ่งที่ยังบ่ใหญ่พอนะครับ ยอดเขาสิออกมาน้อยแคระแกร็น เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับ เฮ็ดให้เขากลายเป็นยอดเดี่ยวแบบนี้ได้คือเก่า เพื่อให้เขายืด ให้เขาสมบูรณ์ก่อน จั่งค่อยแตกกิ่งแขนงนะครับ เจอกัน EP หน้าแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบอกขอบใจครับ พี่ๆ เอื้อยๆ นะครับ อ้ายๆ หรือสู่ผู้สู่คนครับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้ดีที่ดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ